สวัสดีสมาชิก THTWEB ทุกท่านนะครับสำหรับในบทความนี้นะครับ ก็จะแนะนำวิธีการตรวจสอบชื่อเจ้าของโดเมนเนมหรือว่าเว็บไซต์ของท่านนะครับ ว่าใครเป็นเจ้าของชื่อโดเมนนั้นๆนะครับ ว่าท่านเป็นเจ้าของชื่อโดเมนนั้นจริงหรือเปล่า 100% ไหมเรามาดูวิธีการตรวจสอบกันนะครับว่า จะตรวจสอบได้ยังไงนะครับ ในการตรวจสอบนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า whois นะครับ จะเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนกับเป็นSearch Engine ที่ใช้ตรวจสอบ ชื่อผู้จดโดเมนต่างๆนะครับ ทั่วโลกเลยเป็นระบบสากลนะครับ จะเป็นลักษณะของข้อมูลกลาง เวลามีการจดเว็บไซต์หรือจดชื่อโดเมนขึ้นมาเนี่ย เขาจะกรอกรายละเอียดของเจ้าของหรือชื่อโดเมนนั้นๆนะครับ ว่าเป็นใครที่ไหนที่อยู่ยังไงในการติดต่อนะครับ สำหรับเว็บไซต์ที่ใช้ในการตรวจสอบ ชื่อโดเมนเนมนะครับ ก็จะมีอยู่หลายเว็บด้วยกันนะครับ ท่านอาจจะใช้การค้นหาจากใน Google ก็ได้นะครับ โดยใช้ keyword ว่า whois หรือว่าจะดูจากใน คู่มือการใช้งาน ในเว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับ สำหรับบทความนี้ผมจะให้แตกต่างจากในคู่มือนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าชื่ออาจจะสั้นกว่า ให้ท่านพิมพ์ตรงช่อง address ว่า whois.net นะครับ จากนั้นกด enter ท่านก็จะเจอหน้านี้นะครับ whois.net สังเกตว่าตรงช่องแรกเลยนะครับ whois lookup ก็ให้ใส่ชื่อโดเมนที่ ท่านต้องการจะตรวจสอบนะครับ ว่าใครเป็นเจ้าของ หรือว่ารายละเอียดในการติดต่อของโดเมนนั้นๆนะครับ ตัวอย่างผมจะใส่ชื่อเว็บไซต์ แล้วก็เลือกนามสกุลด้านหลังนะครับ ว่านามสกุลที่ใช้ตรวจสอบอะไรนะครับ จากนั้นก็กดพอเลือก กรอกชื่อเรียบร้อยก็กด go เลยครับ ปึ๊บ มาในหน้านี้ก็จะเป็นรายละเอียดของ โดเมนนี้นะครับ yellowpv.com นะครับ โดยหลักแล้วเนี่ยก็จะ บอกนะครับว่าโดเมนนี้เนี่ยจดกับ ผู้จดโดเมนที่ไหนนะครับสำหรับโดเมนนี้ ก็จะบอกอยู่นะครับว่าใช้จดกับ onlinix.com นะครับ ส่วนที่สำคัญที่ท่านต้องดูลำดับแรกเลยก็คือ registrant ตัวนี้นะครับ เป็น ข้อมูลของผู้ถือครองโดเมนนี้นะครับ ว่าเป็นใคร อีเมลในการติดต่อเบอร์โทรศัพท์หรือว่าที่อยู่นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลสำคัญนะครับ ของเจ้าของโดเมนนั้นๆ เพื่อยืนยันว่าคุณเป็นเจ้าของโดเมนนี้ 100% นะครับ ถัดมาก็จะเป็นรายละเอียดของ การจดชื่อโดเมนนะครับ ว่าเริ่มต้นจดเมื่อไหร่นะครับ หมดอายุเมื่อไหร่ เห็นไหมครับว่ามีการสร้างเมื่อปี 10 นะครับ หมดอายุปี 12 ปกติแล้วโดเมนเนี่ย เวลาจดอายุโดเมนใหม่นะครับ เขาจะเบื้องต้นเลยเนี่ยจะมีอายุการใช้งาน 1 ปีนะครับ หลังจากนั้นถัดมาก็จะมีข้อมูลการติดต่อของ ผู้ดูแลโดเมนอันนี้นะครับ เป็นแอดมินว่าเป็นใครนะครับ ส่วนข้อมูลของฝ่ายเทคนิคเป็นใครนะครับ หรือว่าการจัดส่งเรื่อง บิลต่างๆ ส่วนใหญ่แล้วเราจะลงไว้เป็นชื่อตามชื่อของเจ้าของโดเมนด้านบนนะครับ ของ Registrar ส่วนใหญ่แล้วจะลงเป็นตัวเดียวกัน อันเดียวกัน จากนั้นเนี่ย ก็จะบอกนะครับว่าโดเมนอันนี้เนี่ยใครเป็นผู้ให้บริการโดเมนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ joblucky.com นะครับ เป็นผู้ให้บริการโดเมน นอกจากนั้นท่านยังสามารถ ดูรายละเอียดของค่า name server นะได้นะครับว่า name server ของโดเมนนี้เนี่ยชี้ไปที่เซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับ บางครั้งเนี่ยเขาจะขึ้นมาเป็นชื่อเซิร์ฟเวอร์ของ host นั้นๆเลยนะครับ ข้อสำคัญในการตรวจสอบโดเมน ของคุณนะครับ ก็ควรจะดูนะลำดับแรกก็คือ ใครเป็นผู้จดนะครับ อีเมลถูกต้องไหมเบอร์โทรศัพท์ถูกต้องแล้วหรือยังนะครับ เพราะว่าส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญเพื่อยืนยันว่าท่านเป็นเจ้าของโดเมนนี้นะครับ และ ประโยชน์ของเขาก็คือ ใช้ในการแก้ไขข้อมูลโดเมนได้นะครับ หรือว่า เวลาเราต้องการจะย้าย host หรือว่าย้ายโดเมนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าชื่อเป็นชื่อโดเมนถ้าชื่อเป็นชื่อของท่านนะครับ อีเมลของท่านเนี่ย เวลาย้ายหรือทำการแก้ไขโดเมนเนี่ย จะทำการได้สะดวกกว่า เพราะว่าบางครั้งเนี่ย ชื่อตรงนี้อาจจะไม่ใช่ชื่อของชื่อของเจ้าของนะครับ บางทีอาจจะเป็นผู้ จดแทนผู้ประสานงาน หรือว่าอาจจะบางทีอาจจะเป็น ชื่อของ เจ้าของ host หรือว่าเจ้าของ ที่ท่านใช้บริการอยู่นะครับ ก็ควรจะตรวจสอบด้วย เพราะปกติแล้วเนี่ย ควรจะเป็นชื่อของเจ้าของเว็บเท่านั้นนะครับ